ฮัลโหลสวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับวันนี้เราก็มาพบกันในเกม Incredibox นี่ครับและวันนี้ครับพี่จิ๊บก็มี quest จากน้องมาอีกแล้วครับก่อนอื่นก่อนใดเลยเราไปพบกันในช่วงตอบคอมเมนต์น้องๆครับผม คนแรกเลยนะครับก็คือน้อง Distobox แอล โอ แอล นั่นเองนะครับผมเขาก็บอกว่าให้พี่ชิปทำ mod ที่ชื่อว่า Incredibox Travis นี่ครับ Travis Travis โอเคได้ Travis ก็ Travis ครับ และคนที่สองครับน้องที่ชื่อว่า The Shadow Dreams หนึ่งห้าห้า นะครับผมเขาก็บอกเหมือนกันว่าผมขอ Travis นับเนี่ยครับหรือนับเนี่ยเพลงดีมากครับถ้าไม่เชื่อแนะนำให้โหลดอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ Story of Travis พร้อมโบนัสด้วยนะ มันมีตัวใหม่นะครับให้โหลดซึ่งเขาก็เพิ่งออกมานะครับเป็นตัวนี้นะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ Story of Travis กับโบนัสด้วยอย่างที่น้องบอกจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปโหลดตัวนี้มาเล่นนะครับผมและอีกท่านหนึ่งครับน้องไททันเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะครับไททัน ซี ไอ หนึ่ง อาร์ เอส ครับขอบคุณมากครับพี่จิ๊บมากมากเลยครับต่อไปเป็น Travis ละกันนะครับโอเคและตอนช่วงท้ายน้อง The Shadow Dream ก็มาบอก Travis เหมือนกันโอเคได้ฮะได้ฮะได้กันทั้งสองคนแน่นอนครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่จิ๊บไปเล่นให้ดูนะครับ Travis เขาบอกว่าเป็น mod ที่ดีที่สุดหนึ่งหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะครับของ Incredibox นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูครับตัวเวอร์ชันอัปเดตด้วยครับ Incredibox ภูมิใจเสนอ Travis The Story of Travis โอเคครับเดี๋ยวพี่จิ๊บอธิบายนิดนึงนะครับสำหรับเวอร์ชั่นนี้นะ The Travis นี่ครับอืมแนะนำของใครเล่นบนเวอร์ชัน พี ซี นะครับอ่านนิดนึงนะ reading นี่ครับเขาบอกว่าเวลาเราลงเกมหรือ mod เนี่ยนะครับให้ลงตรง Desktop นี่ครับหน้าจอ Desktop เลยนะอย่าไปลงบนโฟลเดอร์อื่นนะครับไม่งั้นมันหายนะครับไอ้ภาพข้างล่างเนี่ยหายหมดเลยนะชิปลองแล้วนะครับมันหายจริงๆนะครับมันมันคลิกไปวางได้แหละแต่ว่ามันมันไม่มีภาพขึ้นมาแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปไล่ดูนะครับ โอเค ก็ให้ลงที่เดสก์ท็อปนั่นแหละครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ โอเค เล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวเราลองเริ่มกันทีละตัวเลยนะครับสำหรับ beat นี่ครับของ Travis นี้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ตัวนี้อยู่ใน story เลยนะ ฟังแล้วเพลงมันเหมือนแบบจังหวะ slow slow เลยนะโป๊ะตึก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 โป๊ะตึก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 เนี่ยจังหวะประมาณนี้นะฮะ โอเค ตัวที่สองฟึบดูซิว่าจะร้องยังไงฮะเสียงแฉกับ snare ที่ทำโดย beatbox นั่นเองนะ ก็อยู่ใน story เหมือนกันครับสองตัวนี้ โอเค ตัวที่สามหมวกม่วงปึ๊บ มาสิมาสิ หนูจะร้องเพลงอะไรให้ฉันฟัง beatbox ครับ ใช้ปากทำนะ เคาะนะครับเป็นเสียงเคาะนะครับ เสียงแฉกับเสียงเคาะนั่นเองนะ โอเค ตัวที่สี่ฟึบสีเขียวเหมือนกันนะ เอ่อ percussion เนี่ยครับเคาะแบบเคาะรัวๆแยกซ้ายขวานะครับ left right นะตัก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 อะไรอย่างงี้นะ โอเค สุดท้ายของ beat แล้ว ตัวนี้อะไรวะ อืม เป็นกอง เป็นกองที่มีเมโลดี้ออกจากปากเลยฮะตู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 เสียงเป็น beatbox นะครับอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ มันเป็นเสียง beatbox นะ โอเค ลองทุกตัวฮะ เปิดพร้อมกันมา เฮ้ยโยเฮ้ยอืม เป็นจังหวะแบบสามสองอะเอ๊ะตึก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 เนี่ยประมาณนี้นะครับตึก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 อ่าเฮ้ย beat เท่ว่ะ cool cool แบบ chic chic แบบนี่เท่ว่ะ โอเค beat ประมาณนี้นะ beat ก็คือเท่แหละ ต่อไปครับเป็นเอฟเฟกต์ฮะเริ่มจากตัวที่หนึ่งสีเขียว อืม เข้ากันกับเมื่อกี้มาก ตุกตุกจุตุกตุกตุกจุตุกตุกตุกจุตุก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 เป็นเบสเนี่ยเบส synth นะบุมบุมบุมฟังฮะอยู่ใน story ด้วยนะหมอนี้ โอเค ตัวที่สองฟึบเอ่อมนุษย์อินเดียนเหรอวะ หลับตาอยู่นะ ลองดูซิ เป็นยังไง มา นี่นี่น่าจะไปอยู่ในบีทนะเนี่ย เสียงเคาะอะไรบางอย่างฮะ เหมือนเสียงแบบใช้ลิ้นกระดกในปากอะ อะไรประมาณเนี้ยนะ เออ แกนี่ไม่น่าจะเป็นเครื่องดนตรี <laughs> ถัดไป โอเค เอ่อ ตัวนี้ใช้ปากทำก็ได้นะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะไปผ่านตัว reverb ด้วยนะครับ Sound Effect ตัวนี้อยู่ใน story เหมือนกันนะ ตัวที่สาม ถัดไปแว่นสีเขียวปุ๊บ เป็น goggle นะ แว่นแบบนี้นะ โอเค มีทั้ง beatbox มีทั้งเครื่องดนตรีฮะ เสียงเป็นเสียงเอฟเฟกต์แบบ มันๆนะฮะ ถัดไปตัวสุดท้าย มา เอฟเฟกต์ตัวสุดท้ายนะฮะ เสียงลมนี่ครับ เป็นเสียงเป่าลมนะ แต่ก็มี gauge อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น gauge ความร้อนหรือเปล่านะ อ้าว ทุกตัวมา พร้อมกัน โอเค มันอยู่ เฮ้ย ใครทำเสียงนี้วะ ไอ้บ้าตกใจ มาลองฟังดูฮะ ถ้าใส่กลองเข้าไปเป็นไงนะ ดูฮะว่าจะเป็นยังไง มา อือหือ แจ๋ว อืม ฮึบ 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 อือหือ อย่างมันว่ะ พอ พอ คลิปนอกเรื่องอีกแล้ว โอเค นอกเรื่องเสมอเสมอนะครับ ถัดไปข้างล่างนะ เมโลดี้จ้า โอ้ อันนี้เป็นทีวีแมนหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ เป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เสียง synth นะ แล้วก็มีหน้าคนเนี่ยครับ โผล่ตรง หน้าจอทีวีด้วยนะ อ่า มีเมโลดี้อยู่นะ เป็นโน้ตนะครับ โอเค เอา ไอ้บ้า ถัดไป ฟึบ มนุษย์อะไรวะเนี่ย มีท่ออากาศอยู่ตรงแว่นไหม เฮ้ย เฮ้ย อึบ ปึก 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 เป็นเสียงลมฮะ มันจะ มันจะแบบ ทำให้เพลงมันเหมือนสะดุดนิดๆนะครับ แต่ว่า คือ ดีมาก เพราะมันเป็นเสียงคนประสานกันเนี่ย บวกกับจังหวะ synth เฮ้ยดีว่ะ เมโลดี้นี่สวยมากฮะน้องๆ ตัวนี้กินขาดเลยวะเนี่ย ยกให้เป็น เอ็ม วี พี เลยนะ โคตรเท่ ถัดไปฮะ โอ้หมอนี่ใน story ฮะ เป็นเหมือนหลอดไฟพวกนี้ มา เฮ้ย เอฟเฟกต์ดี เมโลดี้สวย เสียงแบบ ambient นะฮะ เป็น sound คล้ายๆธรรมชาติ ฟังแล้วเจริญหูนะ น้องบอกบอกบอกไว้เลยนะครับว่า mod เนี่ยมันเจริญหูนะครับ โอเค เมโลดี้สวยนะ ถัดไปฮะ หืม เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้อาจจะโหวกเวกนิดนึง แต่ว่าก็ยังสวยอยู่นะ เมโลดี้ก็ยังสวยอยู่นะ เป็นเมโลดี้ที่สวยฮะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูกดผิด ถัดไป เฮ้ย สาวอะสาวหัวล้าน ไอ้ตัวนี้มันคล้ายๆเลยวะ The Last ป่ะ The Last Day ป่ะ คล้ายๆ ประมาณนี้ อ่ะ ฟังทุกตัวพร้อมกัน ไอ้หนู โคตรดีน้อง บอกเลยนะว่าโคตรดีของดีฮะ บอกเลยว่า mod นี้ แจ๋วมาก แจ๋วจริงๆ มาลองดูสิ ฉันอยากฟังเธอร้องแบบมีกลองด้วยฮะ โอ้ เบส กลอง เมโลดี้ โคตรสวยน้องๆ เจ๋งว่ะ ฟังเป็น mod ที่ฟังเพลินอีกแล้วฮะ เออ นะครับ เพลงทำดีอีกแล้วว่ะ อือ The Last Day กับบอนนี้ไม่รู้จะให้ใครเลยนะ โอเค สุดท้ายฮะ ร้อง Voice ฮะ
We don't need to lie.
We don't need to lie เอ้า เพลงแก้
We don't need to lie
เพลงแก้ The Last Day วะเนี่ย
to get through.
To get through oh.
To get through.
อืม to get through
We don't need to lie.
เออ เพลงเศร้าสร้อยว่า we don't need to do life เฮ้ย ตัวนี้หน้าตามน่ากลัวจังวะ โอ้ เป็น voice ที่ร้องแบบซาวหลอนเหมือนกันนะเนี่ย มีแอบใส่เมโลดี้ด้วยนะครับ เออ จากจะดีช่วงต้นช่วงท้ายมาหลอนเฉยนะครับ เมโลดี้มันบิดนะ โอเค ถัดไป พระราชา ที่แห่งนี้เป็นที่ของพระราชากับพระราชินีเท่านั้น จัดไปสิ
I don't believe in knowledge.
I don't believe in knowledge.
She won't adopt my view.
She wants adopt my you.
You don't believe in knowledge.
You don't but believe in knowledge.
She won't believe in you.
She won't believe in you. มึงไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อเธอ
I don't believe in knowledge.
ฉันไม่เชื่อในความรู้เหรอ believe in knowledge ใช่ไหมความรู้
She won't adopt my view.
เออ เนื้อเพลงแปลกๆว่ะ ถัดไปครับ ตัวที่สี่ เออ เผา เผาอีกแล้วนะ เออ อันนี้ อันนี้ฟังไม่รู้เรื่องละ ภาษาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แต่ดีอ่ะ เอ้ย ฟังแบบเพลินๆนะน้องๆ ถัดไปตัวสุดท้ายแล้ว นาฬิกาอีกแล้ว
Tick tock, tick tock,
ติ๊กตอก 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 Rocky Singing โอเค ครบทุกตัวมา ฟัง
Believe in you through.
เออ เฮ้ย เจ๋งไหมน้องๆ น้องๆว่าไงฮะ พอดนี้
Adapt my view. You don't believe in knowledge.
เอาละ ฟังไม่รู้เรื่อง โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดู story กันนิดนึงครับ มันมี story อยู่นะ มา ตัวไหนบ้าง ฟึบ นี่ฮะ และสุดท้ายแล้ว โอเค story มาฮะ อืม เพลงแบบ สดใสใช้ชีวิต อย่างสบายๆฮะ จับหูฟัง ฟังเพลงนี้ แล้วหลับตาลงนะน้องๆ ซาวมันคือเหมือนล่องลอยมากฮะ ปะไปดู story พร้อมกันนะ หน้าไอ้หมอนี่กับ story คล้ายๆกันเลยเนี่ย <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋ง สบายสบายครับ โอเค ฉันไม่เชื่อในความรู้เนี่ยครับ เขาเหมือนอ่านหนังสือค้นพบ warp hole นะครับ
So later you could find her. Apart from far, there is a one where there's no terror and fit for yourself that
เออเป็นเมืองในอนาคตหรือเปล่าไม่แน่ใจและเขาก็กลับเฉยฮะ โอเค เอาละ ฉันอยากไปในอนาคตนะ แต่ฉันไม่เชื่อ ในความรู้ในศาสตร์ต่างๆ อะไรของมันวะ เออนะใครเข้าใจบอกพี่จิ๊บหน่อย นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่จิ๊บ mix ไปเลยแล้วกันนะน้องๆ ลองดูฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะพี่จิ๊บ mix เนี่ยครับ นี่ ไอ้เพลงคือดีว่ะ อ่ะ เอาแบบ นี่ฮะน้องๆฟัง ฟังแล้วนำไปคิดฮะ ไม่ใช่ เออ ไอ้นี่ไม่ได้ ไอ้นี่ไม่ได้เรื่อง ไอ้นี่ไม่ได้เรื่อง โอเค พี่จิ๊บ mix ออกมาประมาณนี้ ก็ถ้าใครมีหูฟังนะครับ แล้วก็เปิดคลอเบาๆนะ แล้วก็ลองหลับตาลงครับ รับรองว่าหลับแน่นอนครับ ซาวสวยมากนะครับ mod นี้นะ เออฟังแล้วแบบรู้สึกล่องลอยนะครับ แบบไม่อยากทำเกมไม่อยากหลับนะครับ ไม่ได้เหมือนกับ mod ป่าเถื่อนของน้องๆคนที่แนะนำมานะครับ บางคนแนะนำมาอย่างโหดร้ายนะครับ เออ แนะนำ mod ดีๆบ้างนะ ฟังเพลินๆบ้างนะน้องๆนะ เออ นะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้พี่จิ๊บอยากลองให้เขา mix ดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะลาไปพร้อมกับการ mix ของเขานะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับ กับ Incredibox นะครับ จะมี mod ดีๆมา ให้ฟังกันอีกมากมายครับ จากน้องๆนี่แหละครับที่แนะนำกันมานะ และถ้า mod ไหนยังไม่ได้ทำนะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งครับ ช่วงนี้จิ๊บอาจจะยุ่งนิดนึงนะ แต่สัญญาครับว่าจะทำให้นะครับ เพราะว่าพี่จิ๊บรู้สึกผิดนะครับ น้องๆท่านใดครับติดตามบ่อยๆก็จะได้เองนะครับผม พี่จิ๊บไม่ได้ลืมนะ โอเค ลาไปพร้อมกับนี่ฮะ automatic mode นี้แล้วก็หลับฝันดีในคืนนี้ฟังกันยาวๆฮะ เมโลดี้มันสวยจริงๆว่ะ Travis ฮะ